ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Deep Trap กับดักซ่อนตาย เรื่องราวความไว้เนื้อเชื่อใจทั้งหมดของหนัง เริ่มต้นเราจะมาอยู่ที่จุนชิกและโซยอนสองสามีภรรยาที่แต่งงานกันมากว่า 3 ปี ทั้งสองคนนั้นรักกันเป็นอย่างมาก จนในที่สุดก็มีลูกได้สำเร็จทว่ายังไม่ทันได้คลอด โซยอนเธอก็ดันแท้งเสียก่อนทำให้ความเจ็บปวดทางจิตใจในครั้งนั้น มันได้ส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน2 ปีต่อมาเราจะมาอยู่กับโซยอนหลังจากแท้งบุตรไปเมื่อ 2 ปีก่อน โซยอนก็พยายามเข้าไปที่คลินิกตลอดเพื่อหาหนทางที่จะมีลูกให้ได้ แต่ทางคลินิกก็บอกว่าการที่พวกคุณยังไม่ปล่อยวางเรื่องเมื่อ 2 ปีก่อน นั่นแหละคือปัญหาที่ทำให้พวกคุณไม่สามารถมีลูกได้สักทีฉากต่อมาตัดมายังด้านจุนชิกผู้เป็นสามีหลังเลิกงานประจำที่ทำอยู่ วันนี้จุนชิกก็โดนลากตัวมากินเหล้าที่ร้านอาหาร จุนชิกดื่มไปเยอะมากๆจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ขณะเดียวกันด้านโซยอน ระหว่างที่กำลังนั่งรอสามีกลับบ้าน โซยอนก็พยายามเปิดอินเทอร์เน็ตเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการมีลูก ทั้งการกินอาหาร ทั้งการศึกษางานวิจัย โซยอนทำทุกอย่างเพื่อบำรุงตัวเองและสามี เพื่อว่าสักวันหนึ่งพวกเธอจะมีลูกได้ กระทั่งโซยอนได้ไปเจอกระทู้ปริศนาในเว็บบอร์ด คนในบอร์ดอ้างว่าสามารถช่วยให้มีลูกได้ โซยอนก็เลยโทรไปคุยกับทางนั้น ปลายสายที่เป็นผู้ชายก็ตอบกลับมาว่า เขาอยากลองให้โซยอนมาดูก่อน ลองมาดูก่อนสิ จะได้รู้ว่าฉันสามารถช่วยให้เธอมีลูกได้จริงๆ ไม่นานนักพอจุนชิกกลับมาถึงบ้าน จุนชิกมันก็ไม่คิดจะกินข้าวที่โซยอนทำไว้เลยสักคำ จุนชิกเดินตรงเข้าไปนอนทางที่ยังไม่ได้อาบน้ำ โซยอนพอเห็นว่าสามียังไม่หลับ โซยอนก็เลยเข้าไปบอกสามีตรงๆ ว่าเราควรไปเที่ยวกันหน่อยดีหรือเปล่า ลองออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้าง เผื่อว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นเช้าวันต่อมาโซยอนก็ได้พาจุนชิกมาขึ้นเรือตรงไปยังเกาะเชโจ พอขึ้นมาบนเกาะสถานที่แรกที่ทั้งสองคนจะไปก็คือร้านอาหาร แต่ช่างน่าแปลกที่เส้นทางมันมีแต่ป่า เหมือนว่าพวกเขากำลังมาผิดทาง แล้วพอจะลองโทรไปถามร้านอาหาร โทรศัพท์มันก็ดันโทรออกไม่ได้ แล้วพอจะถอยรถกลับไปทางเดิมล้อรถด้านหลังมันก็ดันตกลงไปในหลุมทำให้จุนชิกต้องลงไปเข็นรถ ส่วนโซยอนเธอก็คอยเหยียบคันเร่งพร้อมกับโดนจุนชิกบ่นด่าตลอดทาง พอกลับมาบนถนนได้สำเร็จในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ขับรถมาจนถึงร้านอาหารที่มีชื่อว่าซามารู แต่พอลงมาจากรถโซยอนก็พูดขึ้นมาทันทีว่ามันไม่เหมือนกับที่ฉันได้ยินมาเลยไหนล่ะวิวทะเล นี่มันบ้านของคนชัดๆส่วนด้านจุนชิกที่หิวจนแทบไส้จะขาดเขาก็ไม่สนไหนๆก็มาถึงแล้วนี่ฉันว่าเราหาอะไรกินก่อนดีกว่าพอเดินเข้าไปในร้านทั้งสองคนก็ได้เจอกับแม่บ้านสาวสุดสวยที่มีนามว่ามินฮีมินฮีพอเห็นว่ามีแขกมาแทนที่มินฮีจะออกมาต้อนรับแต่เธอกลับเอาแต่นั่งนิ่งไม่นานนักก็ได้มีชายร่างใหญ่ที่ชื่อว่าปาร์คเขาเดินเข้ามาสั่งให้มินฮีลุกไปรับแขกสี่มัวนั่งทำอะไรไม่ทราบด้านคู่สามีภรรยาพอเห็นลักษณะท่าทางของทั้งคู่แล้วโซยอนก็เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีพอมินฮีพาแขกทั้งสองคนไปนั่งที่โต๊ะโซยอนเธอก็เลยกระซิบบอกสามีว่าเรารีบไปกันเถอะที่นี่มันดูแปลกๆแต่เจ้าจุนชิกก็ไม่ยอมไปไม่นานนักชายรูปร่างใหญ่โตที่ชื่อว่าปาร์คเจ้าของร้านร้านนี้ก็เข้ามาทักทายทั้งคู่นายปาร์คเสนอเมนูไก่ต้มสมุนไพรนี่เป็นเมนูเด็ดของร้านเราแถมนายปาร์คยังบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโชว์การทำครัวแบบสดๆให้ดูอีกด้วยพออธิบายจบนายปาร์คก็เริ่มไปทำครัวแต่ในระหว่างที่กำลังถอนขนไก่นายปาร์คก็หันไปด่ามินฮีเพราะเธอเอาแต่นั่งเหม่อไม่ยอมทำงานพฤติกรรมความรุนแรงที่นายปาร์คทำนั้นเล่นเอาโซยอนกับจุนชิกถึงกับสะดุ้งแต่ว่าในเวลาที่นายปาร์คนำอาหารมาเสิร์ฟเขากลับกลายเป็นคนพูดเพราะขึ้นมาอย่างน่าแปลกแถมนายปาร์คยังหันไปสบตากับโซยอนอีกด้วยในฉากนี้ของหนังจะทำให้เรารู้ได้ทันทีว่าคนที่โซยอนคุยผ่านอินเทอร์เน็ตเมื่อวานก่อนชายคนนั้นก็คือนายปาร์คนี่แหละเขาคือคนที่อ้างว่าสามารถช่วยทำให้มีลูกได้เพียงแต่ว่าจุนชิกก็ไม่ทราบเรื่องนี้ด้วยส่วนด้านจุนชิกที่ดูเหมือนจะชอบไก่ต้มของนายปาร์คมากๆเขานั้นก็เลยขอโซจูสักหนึ่งขวดแต่ว่านายปาร์คก็ดันยกเหล้าดองมาให้จุนชิกกินเหล้าตัวนี้นอกจากอร่อยแล้วมันยังมีสรรพคุณเพิ่มความเป็นชายกินแล้วนายจะฟิตปังแน่นอนนั่งดื่มนั่งกินได้สักแป๊บนายปาร์คก็ขอตัวไปหยิบปืนเพื่อออกไปล่าสัตว์ส่วนด้านจุนชิกกับโซยอนที่กำลังช่วยเทเหล้าออกมาจากไหปรากฏว่าในไหต้มนั้นก็ดันมีตะขาบเกือบ10ตัวแช่อยู่ด้านในสองสามีภรรยาคนเมืองพอเห็นถึงกับสะดุ้งส่วนนายปักเจ้าของร้านพอได้เห็นไอ้หมอนี่ก็ทำท่าทีหัวเราะอย่างสะใจหลังจากกินข้าวกันจนอิ่มสองสามีภรรยาแทนที่จะกลับไปโรงแรมแต่พวกเขาดันพากันเดินเข้ามาในป่าเพื่อชมธรรมชาติทว่าจู่ๆนายปักก็ดันโผล่มาจากไหนไม่รู้เขามาพร้อมกับถุงใส่งูและสัตว์ต่างๆพอกลับมาถึงที่บ้านนายปาร์คก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะเอาของพวกนี้ไปปรุงเป็นอาหารให้เองมันสามารถเสริมสร้างร่างกายให้พร้อมสำหรับการมีลูกด้วยโซยอนกับจุนชิกพอรู้ว่าจะได้กินของแปลกๆทั้งสองคนก็พยายามยิ้มตอบไปเป็นพิธี หลายชั่วโมงต่อมาพอถึงตอนกลางคืนจู่ๆมินฮีก็ทำตัวแปลกๆมินฮีคอยมองมาที่จุนชิกไม่ยอมหยุดจุนชิกเองก็มองกลับไปด้วยโซยอนพอเห็นทั้งสองคนเอาแต่นั่งจ้องตากันตัวของเธอนั้นก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆส่วนนายปาร์คเองก็เหมือนจะมองที่โซยอนด้วยพอเริ่มตกดึกนายปาร์คก็ได้หยิบไมค์ออกมาร้องเพลงกับจุนชิกแถมนายปาร์คยังผลักมินฮีเข้าไปให้จุนชิกกอดจุนชิกพอเห็นว่ามินฮีไม่ค่อยพูดอะไรเขาเลยถามไปว่าทำไมถึงไม่พูดไอ้เจ้าปาร์คก็เลยบอกว่ามินฮีเธอเป็นใบ้ขอโทษด้วยละกันประมาณ1ชั่วโมงต่อมาโซยอนก็ได้แวะไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าสภาพห้องน้ำที่นี่มันก็แย่มากๆโซยอนเธอก็เลยไปแวะใช้ป่าข้างทางเพื่อเป็นที่บำบัดทุกข์แทนส่วนด้านจุนชิกที่อยู่กับมินฮีสองคนจู่ๆมินฮีเธอก็ดันทำแก้วตกแตกมินฮีกับจุนชิกก็เลยช่วยกันเก็บแก้วขึ้นมาจังหวะนั้นโซยอนเธอก็ดันมาเห็นพอดีทำให้โซยอนเข้าใจไปเองว่าจุนชิกสามีของตนกำลังแอบคุยอะไรกับผู้หญิงอื่นแน่ๆไม่นานนักพอทุกคนมารวมตัวกันโซยอนก็พยายามชวนให้จุนชิกกลับกันดีกว่าแต่ว่าจุนชิกก็ไม่ยอมกลับส่วนนายปักเองก็เอาแต่พูดชวนให้ทั้งคู่นอนที่นี่ก็ได้พวกนายกินเหล้าไปเยอะขืนขับรถไปแบบนี้ได้ตกเขาตายแน่ๆแถมห้องนอนของเรายังเหลืออีกเพียบถ้าพวกนายอยากนอนก็เชิญตามสบายแต่ทางโซยอนก็พยายามปฏิเสธทว่าสามีของเธอดันพูดอะไรไม่เข้าท่าขึ้นมาเมื่อจู่ๆจุนชิกดันถามนายปาร์คไปว่าทำไมเมียของเขาสวยจังเลยโซยอนพอได้ยินแบบนี้ถึงกับสะดุ้งสามีบ้าอะไรถามคนอื่นว่าเมียสวยจังส่วนนายปาร์คพอโดนถามก็บอกว่ามินฮีเธอไม่ใช่แฟนของฉันแต่เป็นน้องสาวต่างหากจากนั้นนายปาร์คก็ก้มหน้าไปกระซิบบอกจุนชิกนายอยากลองสักครั้งไม่ล่ะรับรองว่านายจะติดใจแน่แล้วสาเหตุที่หล่อนพูดไม่ได้ก็เพราะฉันนี่แหละที่เป็นคนตัดลิ้นของมันเองโซยอนกับจุนชิกพอได้ยินถึงกับสะดุ้งแต่ไม่นานนายปาร์คก็เฉลยว่าฉันพูดเล่นพวกนายเชื่อเข้าไปได้ยังไงว่าฉันจะตัดลิ้นของเธอหลังจบการกินเลี้ยงจุนชิกกับโซยอนก็ได้เข้าไปพักในห้องที่ปาร์คเตรียมเอาไว้ให้จุนชิกที่เมาหน่อยๆก็พยายามจะเข้ามากอดภรรยาแต่แล้วจู่ๆจุนชิกก็ดันคิดถึงเรื่องเมื่อ2 ปีก่อนทำให้จุนชิกหมดอารมณ์ขอหลับต่อดีกว่าเช้าวันต่อมาโซยอนก็ตื่นขึ้นมาไม่เจอกับสามีพอลุกไปถามมินฮีเธอก็ชี้มือขึ้นไปบนภูเขาเหมือนกับจะบอกว่าจุนชิกออกไปกับนายปาร์คระมังพอสาวๆอยู่ด้วยกันโซยอนก็เลยหันไปเห็นบาดแผลที่ขาของมินฮีด้วยความเป็นคนอัธยาศัยดีโซยอนเธอก็เลยช่วยทำแผลให้ ตัดมาดูที่ฝั่งของผู้ชายกันบ้างวันนี้นายปาก็ได้พาจุนชิกขึ้นไปล่าหมูป่าบนภูเขาพอทั้งสองคนกลับมาที่บ้านโซยอนก็เข้าไปโวยวายใส่จุนชิกเพราะว่าเวลาออกเรือใกล้จะหมดแล้วถ้าไปไม่ทันละก็เรากลับแผ่นดินใหญ่ไม่ได้พอดีทว่าพอเดินไปสตาร์ทรถรถของจุนชิกมันดันสตาร์ทไม่ติดนายปาก็เลยลองไปเปิดดูห้องเครื่องปรากฏว่าฟิวส์สายไฟรถมันก็หายไปไหนไม่รู้จุนชิกแทนที่จะเริ่มสงสัยว่าจู่ๆฟิวส์มันจะหายไปเองได้ยังไงแต่เขากลับเลือกที่จะเงียบส่วนนายปาก็ได้ใช้โทรศัพท์บ้านเพื่อโทรไปหาร้านซ่อมรถว่าวันนี้ร้านเปิดหรือเปล่าซึ่งโชคร้ายหน่อยที่ช่างซ่อมรถยังไม่ว่างเขาน่าจะมาซ่อมให้ในวันพรุ่งนี้แหละ พอวางสายโทรศัพท์ไอ้เจ้าปาก็เรียกให้ทั้งสองคนกลับเข้ามาในบ้านก่อนสิพักอยู่นี่อีกสักวันไม่เห็นเป็นอะไรเลยพอถึงตอนกลางคืนวันนี้นายปาก็ได้นำเนื้อหมูที่ล่ามาได้นำมาย่างให้จุนชิกกับโซยอนกินระหว่างนั่งดื่มนั่งกินกันอยู่นั้นเจ้าปาก็ได้พูดขึ้นมาว่าธรรมเนียมของคนมองโกเวลามีแขกสำคัญมาเยี่ยมที่บ้านเจ้าบ้านเขาจะยกสาวให้คนหนึ่งและหากจุนชิกต้องการนายปาก็พร้อมจะยกมินฮีให้โซยอนที่นั่งฟังอยู่ด้วยถึงกับสะดุ้งเธอไม่คิดว่าจะมีใครกล้าพูดแบบนี้กับสามีของเธอทั้งที่ภรรยาของเขาก็นั่งอยู่ตรงหน้าส่วนเจ้าจุนชิกที่ได้ฟังข้อเสนออันแสนบ้าบอไอหมอนี่กลับรู้สึกเขินนิดหน่อยแล้วขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่านายปาร์คพอเห็นว่าจุนชิกจะไปเข้าห้องน้ำเขาจึงขอเดินไปด้วยพอพวกผู้ชายอยู่ด้วยกันสองคนไอ้เจ้าปาร์คก็ได้บอกกับจุนชิกว่าคืนนี้ตอนเที่ยงคืนนายแอบมาหาฉันที่ห้องนะเดี๋ยวฉันจะปล่อยให้นายอยู่กับมินฮีพูดจบสายฝนก็ได้ห่มกระหน่ำลงมาอย่างหนักนายปาร์คก็เลยชวนให้ทุกคนเข้าไปดื่มต่อในห้องของฉันดีกว่าแต่ทางโซยอนก็ไม่ขอกินด้วยเธออยากเข้านอนแล้วพอดีฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายจุนชิกพอเห็นว่าโซยอนกลับไปที่ห้องจุนชิกมันก็เลยกลับไปนอนพร้อมกับโซยอน 2-3 ชั่วโมงต่อมาจุนชิกก็แอบออกมาสูบบุหรี่ที่ด้านนอกไม่นานนายปาก็ได้ออกมาลากให้จุนชิกเข้าไปนั่งดื่มกับมินฮีส่วนนายปาก็อ้างว่าฉันจะไปห้องเก็บของแป๊บหนึ่งพอดีฝนตกลงมาไปเช็คดูหน่อยว่ามีของเปียกหรือเปล่าหลายนาทีต่อจากนั้นมินฮีก็พยายามเข้ามาใกล้จุนชิกจนในที่สุดทั้งสองคนก็ได้เปิดกิจกรรมฟิตเนสกันอย่างเงียบๆส่วนด้านโซยอนที่กำลังหลับอยู่เธอนั้นก็โดนนายปาเข้ามาเรียกให้ตื่นมันเรียกให้โซยอนแอบไปดูผ่านช่องผนังทำให้โซยอนได้เห็นว่าสามีของตนกำลังเล่นฟิตเนสอยู่กับมินฮีแอบดูกันได้สักพักจู่ๆนายปาก็ได้จับโซยอนมาบังคับทำเมียด้วยอีกคนกลายเป็นว่าคืนนี้ก็กลายเป็นค่ำคืนที่แสนอัปยศสามีอยู่กับมินฮีโซยอนอยู่กับนายปาร์คแบบไม่เต็มใจ เช้าวันต่อมาจุนชิกก็ได้ตื่นขึ้นมาในห้องของตัวเองนายปาร์คที่ตื่นก่อนแล้วก็เข้ามาเรียกโซยอนที่เพิ่งผ่านความอัปยศมาเมื่อคืนเธอก็ไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าของมันพอออกมาด้านนอกจุนชิกก็ทำเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนโซยอนก็ได้หันไปเห็นใบหน้ายิ้มเยาะของนายปาร์คจากนั้นจุนชิกกับนายปาร์คก็ได้พากันนั่งรถเข้าไปในเมืองทั้งสองคนเข้าไปหาช่างซ่อมรถยนต์ที่ได้โทรนัดเอาไว้เมื่อวานฉากต่อมาตัดไปยังที่ท่าเรือปรากฏว่าวันนี้ร้านซ่อมรถก็ดันปิดซะได้พอนายปาร์คโทรไปถามเจ้าของร้านกลายเป็นว่าร้านจะเปิดอีกทีตอนเย็นเจ้าปาร์คก็เลยบอกให้จุนชิกรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวฉันจะเข้าไปหยิบฟิวออกมาให้ระหว่างที่จุนชิกยืนรอคุณตาขี้เมาที่นั่งอยู่ข้างๆก็ได้พูดขึ้นมาว่าไอ้หมอนั่นคือคนที่เผาบ้านมันคือคนชั่วที่วางเพลิงให้คนตายจุนชิกพอได้ยินแบบนี้ก็เลยหันไปถามลุงว่านี่มันเรื่องอะไรกันงั้นหรอทว่ายังไม่ทันที่ลุงจะได้ตอบไอ้เจ้าปากก็เดินเข้ามาเรียกให้จุนชิกขึ้นรถได้แล้ว ตัดมายังด้านของโซยอนพอได้อยู่บ้านคนเดียวโซยอนเธอก็เลยแอบเข้าไปดูห้องนอนของปาร์คทำให้โซยอนได้เจอรูปถ่ายครอบครัวที่มีรูปของมินฮีกับปาร์คอยู่ในรูปส่วนรูปพ่อแม่โดนไฟเผาแหว่งไปนิดหน่อยกลับมายังด้านของนายปาร์คพอขับรถออกมาจากท่าเรือนายปาร์คก็ได้บอกความจริงให้จุนชิกฟังว่าในสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นพ่อของฉันกับแม่เลี้ยงไม่ได้รักเรามากอย่างที่ควรจะเป็นแล้วด้วยความโกรธในสมัยนั้นก็ทำให้ฉันเผาบ้านของทั้งคู่ทิ้งไปเลยแต่แย่หน่อยที่ทั้งสองคนดันไม่ตายหลายนาทีต่อจากนั้นนายปาร์คก็ได้ขับรถมาหยุดที่บริเวณเชิงเขาเพราะปาร์คต้องเข้าไปเช็คกับดักที่ตนวางเอาไว้ก่อนว่ามีสัตว์มาติดบ้างหรือเปล่าแต่แทนที่ปาร์คมันจะเข้าป่าไปคนเดียวไอ้หมอนี่มันก็ดันชวนจุนชิกให้เข้าไปด้วยกันมาดูที่ฝั่งของโซยอนกันบ้างระหว่างที่กำลังรอให้จุนชิกกลับมารับโซยอนก็ได้หยิบเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่นอนเมื่อวานออกมาเผาที่กองไฟเพราะเสื้อผ้าตัวนี้มันคือตัวที่เธอใส่ตอนอยู่กับปาร์คนั่นเองขณะเดียวกันที่ในป่าระหว่างที่นายปาร์คกำลังหากับดักไอ้เจ้าปาร์คก็ได้ฝากให้จุนชิกช่วยไปเช็คกับดักอีกตัวให้ทีแต่พอเดินเข้าไปใกล้กับดักจุนชิกที่ไม่รู้ว่ามีกับดักซ่อนเอาไว้ก็ดันเอาขาไปเหยียบเข้าเต็มๆจุนชิกกรีดร้องลั่นด้วยความทรมานส่วนเจ้าปาร์คแทนที่จะเข้ามาช่วยไอ้หมอนี่มันก็ดันเอาแต่ยืนยิ้มอยู่ไกลๆทิ้งให้จุนชิกตีลังกาตกลงไปใส่แม่น้ำหัวฟาดใส่ก้อนหินอย่างแรงไปหนึ่งที ขณะเดียวกันด้านฝั่งของโซยอนหลังจากนั่งรอจุนชิกอยู่นานจู่ๆก็ได้มีนักท่องเที่ยวอีกสองคนเข้ามาที่ร้านทั้งสองคนถามโซยอนว่านี่ใช่ร้านอาหารซันมารูหรือเปล่าโซยอนพอโดนถามก็ตอบว่าใช่ไม่นานนักนายปาร์คก็ขับรถเข้ามาพอดีแต่ว่าจุนชิกดันไม่กลับมาด้วยโซยอนพอเห็นก็เลยเข้าไปถามว่าสามีของฉันอยู่ที่ไหนกันล่ะทำไมเขาถึงไม่กลับมากับนายไอ้เจ้าปาร์คก็เลยอ้างว่าเดี๋ยวจุงชิกจะกลับมาพร้อมกับช่างซ่อมรถแต่เหมือนว่าโซยอนก็ไม่เชื่อเธอตัดสินใจเดินย้อนกลับไปหาจุนชิกด้วยตัวเองส่วนนายปาร์คที่ต้องไปต้อนรับลูกค้าใหม่ไอ้หมอนี่มันก็พูดเหมือนเดิมเป๊ะๆว่าร้านของเรามีไก่ต้มสมุนไพรอร่อยๆแล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ทำครัวให้ดูตรงนี้ด้วยซึ่งในฉากนี้ของหนังจะทำให้คนดูอย่างเราเข้าใจทันทีว่าปาร์คกับน้องสาวมันต้องทำแบบนี้มาเยอะแล้วแน่ๆฉากต่อมาตัดมาที่ในป่าปรากฏว่าจุนชิกก็ยังไม่ตายแต่ว่าสภาพของเขาก็ดูย่ำแย่เอามากๆส่วนด้านร้านอาหารตอนนี้ปากับมินฮีก็ช่วยกันหลอกล่อลูกค้าเหมือนเดิมทั้งสองคนใช้การจูงใจฝ่ายชายให้ชอบมินฮีส่วนปาก็พยายามเข้าไปตีสนิทฝ่ายหญิงโชคดีที่คราวนี้ลูกค้าเป็นพี่น้องกันทำให้พวกเขาสานสัมพันธ์ได้ง่ายกว่าคู่ของจุนชิกกับโซยอนที่ทั้งสองคนเป็นสามีภรรยาส่วนโซยอนที่เพิ่งเดินกลับมาบ้านก็โดนนายปาร์คด่าเขาให้พวกลูกค้าพอเห็นก็ดันเข้าใจไปเองว่าโซยอนคงเป็นเมียของนายปาร์คละมังขณะเดียวกันด้านจุงชิกตอนนี้เขาก็สามารถปีนขึ้นจากน้ำตกได้สำเร็จตัดกลับมายังด้านโซยอนหลังจากไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อโซยอนก็เลยเข้าไปขังตัวเองไว้ในห้องไม่นานพอนายปาร์คทุบประตูเข้ามาโซยอนเธอก็เลยโดนไอหมอนี่โฟร์แฮนด์เข้าหน้าไปหนึ่งทีเพราะต่อไปนี้ฉันนี่แหละคือสามีของเธอพูดจบปาร์คมันก็ใช้ช้อนคล้องใส่ยูเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้โซยอนออกมาได้หลายชั่วโมงต่อมาพอถึงตอนกลางคืนปาร์คก็ได้พาน้องสาวของลูกค้ารายล่าสุดเข้าไปในห้องทว่าแม่สาวคนนี้ก็เกิดเปลี่ยนใจไอ้ชั่วปาก็เลยตบสั่งสอนเธอไปหนึ่งทีจนสลบด้านพี่ชายของผู้หญิงคนนี้พอได้ยินเสียงร้องไอ้หมอนี่ก็รีบออกมาจากห้องของมินฮีเพื่อเข้าไปช่วยน้องสาวพอเปิดประตูเข้ามาน้องสาวของชายคนนี้ก็ได้สลบไปเสียแล้วด้วยความโกรธพี่แกก็พยายามเข้าไปตีกับปาร์คแต่ว่าเจ้าปาร์คที่ตัวใหญ่กว่าก็สามารถคว่ำชายคนนี้ได้อย่างง่ายดายด้านโซยอนที่แอบดูผ่านช่องผนังก็ได้เห็นฉากฆาตกรรมแบบเต็มสองตาว่าปาร์คใช้มือเปล่าในการฆ่าคนไปแล้วจริงๆส่วนด้านมินฮีที่ยืนตัวสั่นอยู่ด้านหลังก็โดนไล่ให้ไปหยิบน้ำกับผ้ามาเช็ดเลือดเร็วเข้า แต่พอทั้งสองคนออกมาด้านนอกพวกเขาก็ได้เจอกับจุนชิกที่ยังไม่ตายปาร์คพอเห็นก็รีบแกล้งทำเป็นวิ่งเข้าไปถามว่านายหายไปไหนมาฉันออกตามหานายทั้งวันแต่ก็หาไม่เจอก็เลยกลับมาก่อนนี่ไงล่ะพูดเสร็จปาร์คก็ได้พาจุนชิกเข้าไปหาโซยอนส่วนเจ้าปาร์คกับมินฮีก็พากันช่วยเก็บกวาดศพของลูกค้าทั้งสองคนที่เพิ่งโดนฆ่าตายวินาทีเดียวกันด้านโซยอนกับจุนชิกทั้งสองคนก็ค่อยๆย่องออกจากบ้านทว่าจุนชิกมันก็ดันเดินไปเตะใส่ถังน้ำทำให้ปาร์คโผล่หัวออกมาถามว่านั่นนายจะไปไหนงั้นหรอจุนชิกก็เลยโกหกไปว่าผมแค่อยากได้ผ้าเช็ดหน้าเดี๋ยวผมไปรออยู่ที่ห้องก่อนก็ได้ถ้าพี่ยังไม่ว่างเสี้ยววินาทีก่อนที่ปาร์คจะปิดประตูจุนชิกก็เหลือบไปเห็นศพของผู้ชายคนหนึ่งที่นอนแห้งตายอยู่ในห้องจุนชิกพยายามสงบสติเอาไว้ทำตัวให้ดูเหมือนปกติแล้วจากนั้นเขาก็รีบพาโซยอนไปขึ้นรถกระบะแต่พอไปถึงกุญแจรถมันก็ดันไม่อยู่ที่นี่จุนชิกก็เลยบอกให้โซยอนรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวผมกลับไปหยิบกุญแจมาให้เองฉากต่อมาตัดมายังที่หน้าบ้านหลังจากจุนชิกได้กุญแจมาแล้วจุนชิกก็ต้องเข้าไปหลบในห้องครัวก่อนเพราะว่าไอ้ปาร์คมันดันยกศพของผู้หญิงเดินผ่านมาพอดีทำให้จุนชิกต้องคลานเข้าไปหลบในใต้แคร่ไม้หน้าบ้านส่วนปาร์คที่กำลังเดินหาทั่วบ้านก็ยังไม่หยุดเพราะตอนนี้ปาร์ครู้แล้วหรอว่าโซยอนกับจุนชิกหายตัวไปจากห้องส่วนด้านจุนชิกที่คลานหนีมาถึงรถกระบะได้สำเร็จจุนชิกนั้นก็ยังไม่สามารถสตาร์ทรถได้เพราะว่าปาร์คมันกำลังส่องไฟฉายตามหาทั้งสองคนอยู่ตลอดรออยู่สักพักจนแน่ใจแล้วว่าปาร์คกลับเข้าไปในบ้านจุนชิกก็รีบสตาร์ทรถยนต์แล้วขับหนีออกไปทันทีปาร์คพอได้ยินเสียงรถของตัวเองโดนขโมยไอ้หมอนี่ก็รีบวิ่งถือค้อนตามมาติดๆแต่ว่านั่นก็สายเกินไปแล้วจุนชิกสามารถขับรถหนีออกไปได้ ระหว่างทางขับรถหนีออกมาโซยอนก็ได้สารภาพกับจุนชิกว่าคืนก่อนฉันเห็นคุณอยู่กับมินฮีและตัวของเธอเองก็อยู่กับนายปากด้วยพูดไปโซยอนก็ร้องไห้ไปจนแทบขาดใจตายจุนชิกพอเห็นก็พยายามหันไปบอกให้โซยอนใจเย็นๆทำให้จุนชิกไม่ทันดูถนนจนรถกระบะพุ่งเสยข้างทางจนหยุดนิ่งโชคยังดีที่รถไม่ได้วิ่งมาเร็วเท่าไหร่ทำให้ทั้งสองคนนั้นไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายพอเริ่มตั้งสติได้จุนชิกก็พยายามถามถึงเรื่องที่เกิดเมื่อคืนแต่ว่าโซยอนก็ไม่ทันตอบเพราะตอนนี้ไอ้เจ้าปาร์คมันเดินเข้ามาใช้ขวานทุบกระจกพร้อมกับลากทั้งคู่กลับไปที่บ้านพอลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีทั้งสองคนก็ถูกนำมาขังไว้ในกระท่อมเก็บของสภาพร่างกายของทั้งคู่เต็มไปด้วยบาดแผลจำนวนมากโซยอนกล่าวขอโทษสามีที่ตัวของเธอเป็นคนพาให้มาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ไม่นานนักนายปาร์คก็ได้เข้ามาปิดปากทั้งสองคนพร้อมกับสั่งให้มินฮีไปหยิบกระมังมาเร็วเข้าเดี๋ยวเราจะส่งไอ้สองคนนี้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบทว่ายังไม่ทันได้เริ่มลงมือจู่ๆก็มีเสียงคนตะโกนเรียกปาร์คดังมาจากด้านนอกพอนายปาร์คเดินไปเปิดประตู ปรากฏว่าก็มีตำรวจสองนายมาที่นี่ แล้วพอเข้าไปถามว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าตำรวจก็ยื่นรูปของคู่สามีภรรยาที่หายตัวไปนานแล้วให้ปาร์คดู แน่นอนว่าปาร์คมันก็ต้องปฏิเสธ แต่ทางตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เพราะมีคนบอกว่าสองคนนั้นมากินที่ร้านของนาย แล้วนายจะบอกว่าไม่รู้จักได้ยังไง เจ้าปาร์คพอโดนสอบมันก็แกล้งทำเป็นลืม เขาอ้างว่าตนเองมีลูกค้าเยอะมากๆ ผมจะจำได้ยังไงล่ะว่าใครเข้ามาบ้าง ทันใดนั้นที่ห้องเก็บของด้านหลัง โซยอนเธอก็ได้ใช้เท้าถีบถังอย่างแรง เพื่อเรียกให้ตำรวจเข้ามาดู พวกตำรวจพอได้ยินเสียงก็ถามว่าข้างในนั้นมีอะไรหรือเปล่านายปาก็โกหกไปว่าผมเลี้ยงแพะเอาไว้ทว่าทางตำรวจก็ไม่เชื่อ คนบ้าบออะไรเลี้ยงแพะในห้องเก็บของ จากนั้นตำรวจก็ค่อยๆเดินไปที่กระท่อม จนเขาเห็นรอยเลือดที่พื้นจำนวนมาก พอเปิดประตูเข้าไปดู ภาพที่เห็นก็ต้องทำให้นายตำรวจถึงกับช็อกเพราะที่นี่มีคนโดนขังอยู่จริงๆด้วยทว่ายังไม่ทันหันไปบอกคู่หู ไอ้เจ้าปาก็ดันใช้มีดแทงนายตำรวจคนนี้จนตาย ตำรวจแก่อีกคนพอเห็นก็ถึงกับช็อก เขารีบหยิบวิทยุขึ้นมาเรียกกำลังเสริม แต่ว่าเจ้าปาที่เร็วกว่า ก็สามารถฆ่าตำรวจคนที่สองได้ จังหวะที่นายปากำลังสนใจตำรวจคนที่สอง มินฮีเธอก็รีบใช้มีดตัดเชือก แล้วปล่อยให้โซยอนกับจุนชิกหนีออกไป พอปาร์คกลับมาไม่เจอทั้งสองคน ไอหมอนี่ก็เลยจัดโฟร์แฮนด์ใส่มินฮีจนสลบ จากนั้นการไล่ล่าข้ามป่าข้ามภูเขาก็เริ่มขึ้น โซยอนพยายามพยุงจุนชิกที่เป็นสามี เดินขากระเพกเข้าไปหลบในป่า แต่ว่านายปาร์คที่ชินกับเส้นทางนี้มาตั้งแต่เกิด ไอหมอนี่ก็สามารถไล่หลังตามมาได้ทัน ส่วนด้านจุนชิกที่ตอนนี้ไม่มีทางหนีแล้ว เขาจึงตัดสินใจพุ่งตัวไปสู้กับไอ้ฆาตกรทว่าด้วยสภาพร่างกายที่แสนอ่อนแอทำให้จุนชิกไม่สามารถทำอะไรไอ้ชั่วคนนี้ได้เลย ขณะเดียวกันโซยอนที่กำลังนั่งร้องไห้ เธอก็เหลือบไปเห็นกับดักที่วางอยู่บนพื้น โซยอนจึงแกล้งทำเป็นเรียกให้ปาร์คมาสนใจ หากมันเดินมาใกล้เธออีกนิด ขาของมันต้องโดนกับดักงับแน่ๆทว่านายปาร์คมันก็ไม่โง่ เขารู้ว่าตรงนี้มีกับดักซ่อนเอาไว้ และเพื่อเป็นการลงโทษโซยอน ที่หลอนกล้าจะทำร้ายคนที่โหดร้ายแบบปาร์ค ไอหมอนี่มันก็เลยจะส่งโซยอนไปเฝ้ารากมะม่วงเป็นคนแรก แต่ว่ายังไม่ทันได้ลงมือ จู่ๆก็มีเสียงปืนดังมาจากด้านหลัง ปรากฏว่ามินฮีเธอก็พยายามใช้ปืนยิงขู่ เพื่อบอกให้พี่ชายหยุดสักที โซยอนพอเห็นว่าไอหมอนี่หันไปคุยกับน้องสาว โซยอนก็เลยใช้บุตรเหล็กของกับดักแทงเข้าที่กลางหลังของมันไปหนึ่งทีทว่าแผลจากการแทงมันก็ตื้นมากๆ ไอ้เจ้าปาร์คพยายามกลั้นใจดึงบุตรเหล็กออกมา เสี้ยววินาทีแห่งความสับสน จุนชีก็วิ่งเข้ามาผลักปาร์คกลิ้งตกลงไปด้านล่างทำให้บุตรเหล็กที่อยู่ในมือของมันแทงเข้าหัวใจพอดี มินฮีพอเห็นว่าพี่ชายแสนชั่วร้ายกำลังจะตาย เธอก็ร้องไห้รีบวิ่งเข้าไปกอดร่างของปาร์คเอาไว้ ส่วนโซยอนเธอก็เข้ามาช่วยพยุงจุงชิกออกไปจากป่าทิ้งให้มินฮีนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วในฉากสุดท้ายของเรื่องโซยอนกับจุนชิกก็พากันมานั่งมองเข้าไปที่เกาะประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้ทั้งสองคนได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่โหดร้ายที่สุดในโลกนั้นมันก็คือมนุษย์ด้วยกันแบบนี้นี่แหละ แล้วเรื่องราวของดิฟแท็บกับดักซ่อนตายก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ